สวัสดีค่ะ Ada Tarot นะคะ วันนี้ก็จะมาในหัวข้อ เขาคนนั้นนะคะที่คุณนึกถึงอยู่นะ จะส่งข้อความมาหาคุณไหมนะคะ ก็สำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ดวงนี้จะมีโอกาสเป็นดวงของคุณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าถ้าคุณมีวันเกิดดังต่อไปนี้ ดวงนี้จะเป็นดวงของคุณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และสำหรับลัคนาราศีที่มีโอกาสตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นคนที่เกิดในวันที่ แปดสิบแปด ยี่สิบแปด ค่ะ เมษสิงห์ธนูค่ะ สามสาม ยี่สิบสาม ค่ะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ห้าสิบห้า ยี่สิบห้า นะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ สี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ มีนกรกฎพิจิกค่ะ หนึ่ง หกสิบหก ยี่สิบหก นะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นคนที่เกิดในวันที่ เก้าสิบเก้า ยี่สิบเก้า นะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ก็สำหรับใครที่มีวันเกิดดังต่อไปนี้นะคะ ก็สามารถไปต่อได้เลยนะคะสำหรับคนที่ไม่มีวันเกิดดังต่อไปนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถกดไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าเขาจะส่งข้อความมาหาคุณไหมนะคะ ใบแรกได้อะไร Nine of Pentacles ค่ะ The Sun นะคะ แล้วก็ Emperor นะคะ และสำหรับเป็น The World ค่ะ ก็มีแนวโน้มว่าเขาจะส่งข้อความมาหาคุณสูงมากเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาอะมีอีโก้สูงเนาะ เขาในคนเนี้ยเนี่ยมีอีโก้เนาะ พอเขามีอีโก้มันก็เลยทำให้เขาอะตอนนี้ยังไม่ส่งข้อความมา แต่ถามว่าใจอยากส่งข้อความมาไหม อยากส่งข้อความมาค่ะ ก็ถ้าเราแบบทนไม่ไหวเราสามารถทักไปหาเขาก่อนได้นะ เพราะว่าเขาเหมือนกับแบบอยากคุยกับเราอยู่ แต่ว่าแบบอีโก้เนาะ อีโก้สูงก็เลยแบบยังไม่ไม่แบบส่งข้อความมา มันก็จะช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาอยากส่งข้อความมาหาคุณนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะส่งมาค่ะ แล้วก็คุณเปรียบเสมือนโลกทั้งใบของเขานะคะ สำหรับคนที่ผ่านมาจากคลิปนี้นะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถกดไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ